สวัสดีค่ะ มัดอีซูซุสุพรรณค่ะ วันนี้นะคะ มัดจะพาไปชมรถใหม่ป้ายแดงนะคะ เดี๋ยวลองตามไปดูกันนะคะว่ารถใหม่ป้ายแดงที่ปล่อยวันนี้นะคะ เป็นรุ่นไหนนะคะ ตามมาเลยจ้า นี่เลยค่ะ ตัวนี้เป็นแคป หนึ่งจุดเก้า นะคะ ตัวนี้เป็นแคปรุ่น LDA นะ สีขาวนะคะ ตัวนี้ลูกค้าใส่กันชนหน้ามาด้วยนะคะ ตัวนี้กันชนหน้าเป็นแบบนี้เลยจ้า สีดำๆเข้ากับตัวรถเลยนะจ๊ะ เป็นแบบนี้เลย ตัวนี้ล้อจะเป็น สิบเจ็ด นะคะ สิบเจ็ด นิ้วนะ ตัวนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ ทั้งสี่ล้อเลยนะจ๊ะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวนะ สีขาว เป็นแคปนะคะ แคปยกสูงค่ะ ลูกค้าติดกันสาดด้วยอะไรด้วย จะบอกว่าคันนี้จัดเต็มมาก จัดเต็มทุกอย่างของทรงของแถมเต็มมากนะคะ จะบอกว่าฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ดูข้างนอกจะคือจะดำนะ แต่ถ้าดูข้างในโล่งมากค่ะ เดี๋ยวให้ดูข้างใน นี่เลย เห็นไหมคะข้างใน อันนี้ข้างในค่ะ จะบอกว่าทุกคันมันให้เป็นฟิล์มเซรามิกหมดเลยนะคะ คือจะมองข้างนอกดำแต่ข้างในนะคะ สว่างโร่เลยจ้า แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าแทบจะไม่ได้รับส่วนลดเลยนะคะ คือลูกค้าเอาเป็นของแถมหมดเลย ของแต่งหมดเลย มีล็อกเบรกล็อกคลัตช์ด้วยนะคะ ล็อกยางอะไหล่พร้อมเสร็จเลย แล้วก็ตัวนี้จะมีฟังก์ชันตรงพวงมาลัยให้เรียบร้อยเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าเนอะ ถ้าเป็น LDA จะเป็นเบาะผ้านะคะ แต่ลูกค้าสามารถเปลี่ยนได้หรือจะหุ้มได้นะคะ ได้หมดเลยนะคะ มาพร้อมกับจอขนาดใหญ่เลยนะจ๊ะ แบบนี้เลย อันนี้ก็เป็นสวิตช์ควบคุมของแอร์ค่ะ เกียร์ก็มีหก speed เหมือนเดิมค่ะ หกเกียร์เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตัวนี้ผ้าคลุมรถจ้า กระจกก็เลื่อนได้ปกติเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ล็อกกระจกไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าฟิล์มเพิ่งติดมาจ้า สวยมาก สวยมากนะคะ จะบอกว่ากันชนเขาเข้ากับตัวรถมากเลยนะ เขาเข้ากับตัวรถมากนะคะ จะบอกว่าตัวนี้กันชนท้ายไม่ต้องติดเพิ่มนะคะ มาจากโรงงานเรียบร้อยค่ะ มาแบบนี้เลย สวยๆแจ่มๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ แจ่มมากตัวนี้ หนึ่งจุดเก้า LDA สีขาวนะจ๊ะ ใครสนใจอยากให้รีวิวรุ่นไหนนะคะ ทักมัดได้เลยนะ มัดพร้อมรีวิวให้ทุกรุ่นเลยนะจ๊ะ หรืออยากได้รายละเอียดรุ่นไหนนะคะ สามารถทักได้เลยนะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ฝนจะตกแล้ว ไปแล้วจ้า